สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมพบกันกับ Arsenal Lista วันนี้เป็นเรื่องของการย่อยข่าว 3 ประเด็นน่าสนใจครับกับวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ที่ Arsenal Lista กับการย่อยประเด็นที่น่าสนใจกันด้วยนะครับวันนี้ผมหยิบเอา 3 ประเด็นมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมกับเรื่องแรกก็คือเรื่องของคีแรน เทียร์นีย์ครับว่าสรุปแล้วตอนนี้เทียร์นีย์นั้นเจ็บจริงๆหรือเปล่าแล้วเจ็บตรงไหนและโอกาสกับการจะกลับมาสนามนั้นเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ที่ 2 ก็คือเรื่องของฟอร์มการเล่นอันน่าประทับใจของแมตต์ไรอันนะฮะผู้รักษาประตูตัวยืมจากทีมไบรตันที่เล่นเกมที่ผ่านมาถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะแพ้ไป 1-0 ก็จริงแต่ว่าฟอร์มโดยรวมของเขานั้นถือว่าดีนะครับแล้วก็เรื่องของการสั่งการในกรอบเขตโทษที่ถือว่าแบบ น่าประทับใจทีเดียวนะครับแล้วก็ 3 ครับขออนุญาตพูดถึงเรื่องของเทพโจกันหน่อยแล้วกันนะครับกับตำแหน่งของโจวิลล็อกกับการเล่นที่นิวคาสเซิลเราจะพบว่าพอไปเล่นที่นิวคาสเซิลก็คือเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็ทำประตูได้กันด้วยนะครับถึงแม้ว่าโดยรวมยังไม่ได้ โดดเด่นอะไรมากนะครับแต่ว่า Impact ในแดนกลางของนิวคาสเซิลนั้นดีขึ้นชัดเจนทีเดียวนะครับซึ่งก็น่าสนใจว่าถ้ากลับมาสู่อาร์เซนอลแล้วเนี่ยเขาจะมีโอกาสลงเล่นในตำแหน่งไหนระบบไหนนะครับผมนี่คือ 3 ประเด็นน่าสนใจของเรานะครับไปสู่เรื่องแรกกับเรื่องของคีแรน เทียร์นีย์กันก่อนครับโดยเดวิดออนสอินออกมาเปิดเผยผ่าน The Athletic นะครับว่าเรื่องของคีแรน เทียร์นีย์เนี่ย จากการรายงานของทีมแพทย์คือตอนแรกก็กลัวว่าเป็นเรื่องของการเจ็บอะไรข้างในเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกหรือเปล่าแต่ว่าพอดูผลสแกนกันอย่างต่อเนื่องก็พบว่าผลสแกนก็ไม่พบว่า ขาของเทียร์นีย์มีอาการแตกหักหรืออะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มองกันว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการอ่อนล้าของขานะครับตอนแรกก็คือรายงานว่าเป็นอาการเจ็บน่องแต่ไม่ใช่นะครับล่าสุดนั้น ผลสรุปออกมาแล้วก็คือเป็นความล้าของขาที่รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะมีภาพออกมากับการลงไป training กับเพื่อนร่วมทีมก็จริงนะครับแต่เขานั้นยังไม่มีโอกาสกับการลงสนามให้กับอาร์เซนอลเลยนะครับโดยรายงานออกมาล่าสุดที่ออกมาก็คือเป็นเรื่องของการอ่อนล้าทางกล้ามเนื้อเพราะว่ากรำศึกมาค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยกรำศึกมาอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับเวลาที่เราเห็นบอลเตะเตะทีเราก็ไม่ได้คิดหรอกครับว่าเฮ้ยมันผ่านมากี่วันแล้วแล้วใครลงสนามเจอกับใครแล้วแบบยังไงบ้างนะครับแต่ว่าเมื่อเรามาลองมาดูไทม์ไลน์ของการแข่งขันกับการที่เทียร์นี่ลงสนามให้กับอาร์เซนอลนะครับเราจะพบว่าตั้งแต่เดือนธันวาคมเนี่ยตั้งแต่วันที่6นะครับ เทียร์นี่ลงสนามให้กับอาร์เซนอลต่อเนื่องมากๆนะครับตั้งแต่วันที่6ธันวาคมจนถึงวันที่18เดือนมกราคมนะครับเทียร์นี่เล่นให้กับอาร์เซนอลไปทั้งหมดด้วยกัน3 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เกมเล่น9เกมใน1เดือนนะครับซึ่ง 1เดือนมีผมค่าเฉลี่ยให้ 30 วันนะครับ 919 92 18 93 27 นั่นหมายความว่า 1 เดือนของเทียนี่นะครับผมเทียนี่เล่นไปทั้งหมดด้วยกัน 9 เกมต่อ 7 ต่อ 30 ซึ่งเขาก็จะเฉลี่ยคือ 3 วันน่ะได้พักทีหนึ่งนะครับโดยเกมหนึ่งก็เล่นเฉลี่ย 90 นาที ก็จะมีเกม FA ครับที่อาร์เซนอลเจอกับนิวคาสเซิลที่ เล่นไปซะเยอะนะฮะลงเล่นไป 120 นาทีแบบเต็มเต็มเกมเลย เราจะพบว่าการเล่นของมิเกลเรื่องของทีนี่เนี่ยเขาลงสนามนะครับเล่นตำแหน่งของฟูลแบ็กที่มีการเติมเกมขึ้นสุดลงสุดตลอด มันเลยเป็นการส่งผลกระทบต่อเรื่องเกี่ยวกับร่างกายเรื่องของความอ่อนล้าทางร่างกายของเขา นะครับแล้วพอตัวของเซดิกโซเรสลงมาเล่นนะครับช่วงแรกๆก็อาจจะทำผลงานได้ดีเกมที่เจอกันกับ สำหรับในเกม FA ครับอาจจะไม่ค่อยน่าประทับใจ แต่ว่าพอมาเล่นในเกมอื่นนะครับก็ถือว่าทำได้น่าสนใจทีเดียว แต่พอมาเล่นในเกมที่เจอกับแมนยูยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังถือว่าพอตัวแต่ว่าเกมกับวิลล่าเนี่ย พอสมาธิกระเจิดกระเจิงตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือส่งผลกระทบต่ออาร์เซนอลขึ้นมาทันที นะครับโดยคาดว่าเทียนี่นั้นน่าจะกลับมาลงเล่นให้กับอาร์เซนอลได้ในเกมหน้าลีสก็หวังว่าจะกลับมาสู่สนามได้ แล้วก็มีเกมที่เจอกับเบนฟิก้าแมนซิตี้แล้วเบนฟิก้าอีก ซึ่งถ้ามองถึงเรื่องของความสำคัญของ 4 เกมต่อจากนี้ของอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลจะเจอ 14 ธันวานี้เจอกันกับลีสแล้วก็จะมีเกมเจอกันกับเบนฟิก้าในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกแล้วต้องเจอกับแมนซิตี้แล้วก็ต้องเจอกันกับฝั่งของทีม เบนฟิก้าอีกรอบหนึ่งในยูโรปาลีกดังนั้นการพักเทียนี่ในช่วงของ 2-3 เกมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยก็คาดว่าน่าจะทำให้เขานั้นกลับมาลงสนามให้กับทีมได้ เพราะว่าหากว่าปล่อยให้เขาลงสนามยาวๆ บางทีอาจจะเจ็บหนักไปเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงส่วนหนึ่งที่ทำให้มิเกล อาร์เตต้าตัดสินใจที่จะเอาซิดิกโซเรสลงเล่นไปก่อน ในการเจอกันกับทีมอย่างแมนยูเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งคือเกมก่อนหน้านี้ซิดิกโซเรสเล่นได้ดีด้วยนะครับแต่หากว่ามองถึงเรื่องของระยะยาวแล้ว โซเรสเองก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์กับการเล่นฟูลแบ็กของอาร์เซนอลได้ ซึ่งเราก็หวังว่าทีนี้นั้นจะไม่เจ็บหนักมากจนเกินไป แต่ถ้าดูจาก ตารางคะแนนต่อไปของอาร์เซนอลก็จำเป็นที่ต้องมีการเล่นแล้วก็สลับกับการพักไปก่อน นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนสำคัญของอาร์เซนอลในตอนนี้ ซึ่งในซัมเมอร์หน้าก็จะมีการเสริมนักเตะตำแหน่งของฟูลแบ็กด้านซ้ายนะครับ แต่ว่าเรื่องของที่นี่ตอนนี้นั้น ก็ถามว่าเจ็บหนักไหมคำตอบคือไม่ได้เจ็บหนัก แต่ร่างกายก็ค่อนข้างอ่อนล้า เพราะว่าในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมาเจ้าตัวเล่นด้วยกันทั้งหมด 9 เกม ซึ่งค่าเฉลี่ยก็คือ ได้พักแค่ 3 วัน <laughs> สงสารจังเลยเทียนี่นะครับ ข่าวที่ 2 ผมหยิบเอาเรื่องเกี่ยวกับใครดีอ่ะเอานี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นเรื่องของแมตต์ไรอันได้รับคำชื่นชมกันค่อนข้างเยอะทีเดียวกับตัวของแมตต์ไรอันกับฟอร์มที่เจอกันกับแอสตันวิลล่ามานะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเขายังเหมือนฝันอยู่เลย เขายังนึกไม่ถึงว่าเขาเนี่ยได้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลเพราะว่าอาร์เซนอลคือทีมที่ เขาเชียร์ตั้งแต่เด็ก แล้วก็แบบอันนี้ยังงงๆว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วก็เขาก็ยังจริงๆเขาหวังว่าจะประเดิมเกมได้ด้วยการที่ทำผลงานได้ดี แล้วก็ทีมเก็บ 3 แต้มแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้นะครับก็รู้สึกว่ามันฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่แย่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าหากมาดูจากเรื่องของฟอร์มโดยรวมของแมตต์ไรอันแล้วนะครับจากสถิติของสกาวค่าเนี่ย อาจากสถิติของ WhoScored เนี่ยก็พบว่า เจ้าตัวเนี่ยทำการเซฟด้วยกันทั้งหมดไป 7 ครั้งนะครับแล้วก็เรื่องของการผ่านบอลครับอยู่ที่ 100%เลย ถือว่าเป็นการผ่านบอลที่ ค่อนข้างแม่นเลยกับตัวของแมตต์ไรอันทีนี้เนี่ย ในเรื่องของ การสั่งการในกรอบเขตโทษถ้าหากว่าใครที่ได้ดู วิดีโอคลิปที่มันเป็นคลิปส่วนตัวเฉพาะที่อาร์เซนอลมีการตัดออกมาจะพบว่า โอ้โหเจ้าตัวเป็นคนที่ สั่งการเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ออกคำสั่งตลอดนะครับซึ่งก็เราไม่ค่อยเห็นแบเลโนออกคำสั่งเท่าไหร่ แต่ว่าทางเป็นฝั่งของมาริอันคือมีการออกมาสั่งว่าควรที่จะระวังตรงไหนบ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของผู้รักษาประตูที่ควรจะส่งเสียง แต่ว่าตัวของแมตต์นั้นมันแสดงให้เห็นเรื่องของการสื่อสารที่จะเติมทำให้ของอาร์เซนอลนั้นน่าจะเล่นได้ดีขึ้นและเล่นได้แน่นขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วกับเรื่องของแมตต์ไรอันหลายคนก็มองว่า ในช่วงของซัมเมอร์นี้นะก็จะมีการเซ็นสัญญาเข้ามาเพื่อเป็น backup ของอาร์เซนอลมีคนถามเข้ามาว่าเขาจะสามารถเบียดตัวเลโน่ให้เป็นสำรองได้ไหมผมมองว่ายังไม่สามารถที่จะยังไม่พิสูจน์ตัวเองได้ขนาดที่แบบว่าไปเบียดเรโน่ได้ แต่ว่าต้องทำให้เรโน่มีความกดดันขึ้น เพราะว่าสิ่งที่แมตต์ไรอันมีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่ดูแบบติ่มๆเหมือนตัวของเรโน่แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ดุดันพอสมควรเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะทำให้เรโน่เองจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองอีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับ ก็ลองมองในระยะยาวนะครับ อันที่ 3 ครับโจวิล็อกเพิ่งจะประเดิมสนามให้กับทีม นิวคาสเซิลครับผม แล้วก็ลงไปเล่นแล้วปรากฏว่าทำได้ 1 ประตูด้วย แล้วก็ได้รับคำชมกันหลายอย่างเหมือนกัน แต่หลายคนที่ดูในเกมนี้ก็จะมองว่าโจวิล็อกเองก็ยังไม่ได้สร้าง Impact อะไรให้กับทีมได้มาก แต่ว่าพอเรามาดูกับตัวของสถิติแล้วกับการเล่น 90 นาทีของเขานะครับทำไป 1 ประตู จับบอล 35 ครั้ง key pass ส่งบอลแบบจังหวะสำคัญไป 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ดวลในกลางดวลตัวต่อตัวต่อตัวเนี่ยในภาคพื้นเนี่ย 11 ครั้ง แล้วก็สามารถที่จะเอาชนะได้ทั้งหมดด้วยกัน 7 ครั้งด้วยกัน เคลียร์บอลไป 2 ครั้ง แย่งบอลไป 2 ครั้ง แล้วเข้าปะทะทั้งหมดด้วยกัน 5 ครั้งนะครับ โดยรวมแล้วจากสถิติของโจแล้วก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับ ทีนี้ โจวิล็อกก็บอกออกมาบอกว่าที่เขาเลือกมาเล่นให้กับสตีฟ บรูซเนี่ยที่นิวคาสเซิลเนี่ยก็คือสตีฟ บรูซเองก็มีแผนอยู่แล้วว่าจะใช้งานเขาตรงไหนบ้าง โดยสตีฟ บรูซออกมาบอกว่าเขาพบว่าโจวิล็อกเนี่ยมีวิธีการเล่นที่มันแตกต่างกว่านักเตะนิวคาสเซิลที่มีอยู่ ซึ่งพอลงไปประเดิมสนามเนี่ยมันจะมาให้ตำแหน่งของกองกลางของนิวคาสเซิลเนี่ยมันมีวิธีการเข้าทำที่หลากหลายขึ้นนะครับก็เลยหยิบเอามาให้ทุกคนได้ดูนิดนึงว่าทำไมตอนที่โจวิล็อกเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยเขาถึงเล่นไม่ค่อยดี แต่ว่าทำไมเล่นให้กับนิวคาสเซิลปุ๊บกลายเป็นจุดที่มีความน่าสนใจนะครับโดยตัวของนิวคาสเซิลเนี่ยพวกเขาเล่นในระบบของ เป็นตัว diamond นะครับเป็นตัว diamond คือ 4-4-2 แบบ diamond โดยตำแหน่งของโจวิล็อกก็คือเล่นเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวา ความถนัดของโจวิล็อกก็คือเป็น box to box นะครับก็คือการเล่นในลักษณะของอารอนแรมซี่ แล้วก็คือไม่จำเป็นต้องอาศัย skill อะไรเยอะครับด้วยความที่เป็นนักเตะที่มีกำลังพละกำลังที่ดี แล้วก็เวลาได้บอลมาก็คือสามารถพาบอลขึ้นไปสู่ข้างหน้าได้ แต่ว่าพอจะตัดสินใจส่งบอลหรือว่ายิงเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับดูจากวิธีการเล่นของในเกมเจอกันกับนิวคาสเซิลจะพบว่าตัวของวิลล็อกเนี่ยเล่นกับ box to box ก็คือจะเป็นตัวคอย cover ในเรื่องของมิดฟิลด์ตัวรับ แล้วก็ cover เรื่องของมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับทำให้การที่เขาทำประตูแรกเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากการสอดขึ้นมาทำประตู แล้วตัวปีกตัวริมเส้นของนิวคาสเซิลหลายๆคนนี่คือมี speed บอลที่ skill ดีอยู่แล้วนะครับทำให้โจวิลล็อกนั้นสามารถที่จะไป tap in เข้าไปทำประตูได้ ซึ่งมันเป็นการดึงเอาศักยภาพของโจวิลล็อกมาใช้งานได้มากที่สุด เพราะไม่จำเป็นต้องมีบอลอยู่กับเท้านะครับเพียงแค่คุณมีพละกำลังที่คุณเข้าไปแย่งบอลเข้าไปประคองเข้าไปปะทะนะครับเสร็จแล้วก็คือหาจังหวะกับการขึ้นไปทำประตู ซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญของโจในตำแหน่งของ box to box ที่ โอกาสต่อไปเนี่ยถ้าหากว่าเขาอยู่กับนิวคาสเซิลแล้วเขาเติบโตมาได้รู้วิธีเล่นของเขาได้ดีแล้ว กับการที่จะถูกมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยผมก็มองว่าน่าจะเข้ามาเติมในระบบของ 4-3-3 ของมิเกล อาร์เตต้าด้วยด้วยซ้ำแต่ประเด็นคือว่า เขาจะเรียกฟอร์มการเล่นของตัวเองได้มาดีขนาดไหน ถ้าเรียกได้ดีนะครับบางทีกับการยืนยกับอาร์เซนอลก็มีเหมือนกัน แต่ก็มองในระยะยาวเหมือนกันว่าอาร์เซนอลก็เชื่อว่าโจวิลล็อกเนี่ยเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ เพียงแค่ว่าด้วยความที่อยู่กับทีมมากๆเนี่ยก็คือไม่ได้ไปเจอความกดดันจากข้างนอก ก็เลยทำให้เขานั้นเหมือนกับเป็นไข่ในหินนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นยังไงเพื่อให้แบบเรียกฟอร์มได้ออกมาดี แต่การที่เจอกันกับนิวคาสเซิลไปเล่นกับนิวคาสเซิลแล้วก็เชื่อว่าเขาน่าจะ ค่อยๆเรียนรู้พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้เหมือนกับตัวของอีมิลสมิธโรที่รู้ว่าต้องเล่นยังไง แล้วก็อยู่กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แล้วก็เติบโตมาจนกลายเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลตอนนี้ ซึ่งโจล็อกเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อาร์เซนอลให้ความคาดหวังพอสมควรเหมือนกัน นะครับก็ต้องรอดูกันในระยะยาวแล้วกันกับเรื่องของนักเตะดาวรุ่ง จริงๆผมค่อนข้างเชียร์ให้ปล่อยนักเตะดาวรุ่งเนี่ยออกไปยืมตัวนะครับ เพราะอย่างที่บอกก็คือว่าถ้าอยู่กับทีมอยู่กับสโมสรเนี่ยคุณก็จะได้อยู่ในสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเดิมๆที่คุณก็เคยชินคุ้นชินอยู่แล้ว มันก็เลยเป็นสิ่งที่เหมือนกับก็เหมือนกับบ้านเรา แต่ว่าถ้าหากว่าคุณไปเติบโตจากที่อื่นข้างนอก คุณก็จะได้เรียนรู้กับเรื่องของกุนซือใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ การปรับตัว การที่คุณจะต้องแบบอยู่กับความกดดันเยอะๆ ซึ่งเรื่องนี้มันจะทำให้นักเตะนั้นเติบโตได้เร็วมากกว่า นะครับ ก็หวังว่าตัวของโจเองจะกลับมาพร้อมกับ การเล่นที่ดีกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็น 3 ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ที่หยิบมาเล่าสู่กันฟัง กับช่วงของย่อยข่าวของ Arsenal ประจำวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับกับคอนเทนต์ของ Arsenal ที่จะผลิตให้คุณได้รับชมกันนั่นเองนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วเพื่อนๆครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ